สวัสดีครับติดตามเจาะกีฬาเที่ยงวันนะครับไปดูผลฟุตบอลถ้วยในยุโรปนะครับเมื่อคืนนี้มีเกมการแข่งขันทั้งลีกคัพรวมทั้งโคปาเดลเรของสเปนด้วยนะครับโคปาเดลเรนี่บาร์เซโลนาได้เลโอเนลเมสซี่กลับมาลงสนามเป็นครั้งแรกในรอบเกือบสองเดือนทีเดียวนะครับแล้วก็แผลงฤทธิ์ด้วยนะครับเมสซี่เป็นตัวสำรองครับนัดนี้บาร์ซ่าเปิดบ้านในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกเจอกับเคตาเฟ่ เชสฟราเบกัสมงให้บาร์ซ่าขึ้นนำเร็วในครึ่งแรก หนึ่งศูนย์ นะครับครึ่งหลังฟราเบกัสสังหารจุดโทษให้บาร์ซ่าหนีไปเป็น สองศูนย์ ท้ายเกมลีโอเนลเมสซี่ที่นัดนี้เป็นตัวสำรองครับเปลี่ยนตัวลงมายิงสองประตูซ้อนนะครับนาทีที่เก้าสิบและเก้าสิบสอง บาร์เซโลนาถล่มเกตาเฟ่ไป สี่ศูนย์ นี่พักจากการบาดเจ็บมาเกือบสองเดือนนะครับลงสนามก็แผลงฤทธิ์เลยครับลีโอเนลเมสซี่นัดที่สองจะกลับไปเล่นที่บ้านของเกตาเฟ่วันที่สิบหกมกราคมนี้นะครับส่วนผลอีกสามคู่ราซิ่งซานตาแดร์เสมอกับอัลเมเรีย หนึ่งหนึ่ง เรอัลเบติสชนะแอตเลติกบิลเบา หนึ่งศูนย์ แล้วก็อัลกอร์กอนชนะเอสปานยอนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนี่เป็นผลลีกคัพนะครับฟุตบอลแคปิตอลวันคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อคืนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนเวสต์แฮมไปขาดลอย หกศูนย์ นะครับ อาบาโรเนเกรโดยิงสองลูกนาทีที่สิบสองและนาทีที่ยี่สิบหกก่อนที่ยายาตูเร่จะมาทำประตูที่สามให้ซิตี้นำห่าง สามศูนย์ ในครึ่งแรกครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบเนเกรโดทำแฮตทริกประตูที่สามของเขานะครับแมนซิตี้นำ สี่ศูนย์ แต่ก็ยังไม่ผ่อนนะครับเอดินเซโก้มายิงเพิ่มอีกสองประตูในนาทีที่หกสิบและนาทีสุดท้ายครับแมนซิตี้ชนะไปขาดลอย หกศูนย์ ก็น่าจะผ่านเข้าชิงเป็นทีมแรกนะครับแม้จะเหลือการเตะรอบรองนัดสองที่อัปตันพาร์คในวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม ไปต่อที่ตลาดซื้อขายนักเตะในเปิดอีกครั้งหนึ่งในช่วงมกราคมนี้ก็คึกคักทีเดียวครับเมื่อคืนนี้ เอซีมิลานเปิดตัว เคชิเกะฮอนดะนะครับดาวยิงทีมชาติญี่ปุ่นเข้าเป็นสมาชิกใหม่ของทีมแล้วนะครับฮอนดะย้ายมาจาก ซี เอส เค เอ มอสโกแบบไม่มีค่าตัวเซ็นสัญญากับมิลานถึงปี สองพันสิบเจ็ด ฮอนดะจะสวมเสื้อหมายเลขสิบด้วยนะครับเจ้าตัวเผยว่าการได้มาเล่นในอิตาลีเปรียบเสมือนฝันที่เป็นจริงครับ มาดูชีวิตนอกสนามที่เป็นข่าวฮือฮาในตอนนี้ในประเทศเยอรมันนะครับ โทมัส ฮิตเซอร์แบเกอร์อดีตนักเตะทีมชาติเยอรมันออกมาเปิดใจกับหนังสือพิมพ์ดีไซน์ของเยอรมันว่าตัวเองเป็นเกย์นะครับและต้องการให้สังคมยอมรับกลุ่มรักร่วมเพศอย่างเปิดเผยฮิตเซอร์แบเกอร์นี่แขวนสตั๊ดไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับในอดีตเขาเคยค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกนะครับทั้งกับแอสตันวิลล่าเอเวอร์ตันและเวสต์แฮมเคยคว้าแชมป์บุนเดสลีกากับสตุตการ์ดในปี สองพันเจ็ด และก็อยู่ในทีมชาติเยอรมันชุดรองแชมป์ยูโรปี สองพันแปด ด้วยนะครับวอล์ฟกังเนียบักประธานสหพันธ์ฟุตบอลเยอรมันเชื่อว่าปัจจุบันมีนักเตะที่อยู่ในกลุ่มรักร่วมเพศหลายคนนะครับแต่ไม่กล้าเปิดเผยเพราะกลัวถูกต่อต้านจากเพื่อนร่วมทีมและสังคมนะครับ
Ja, aber äh,
ไปต่อกันที่ข่าวของมิเชลชูมาเกอร์วันนี้มีความคืบหน้าในเรื่องของการดำเนินคดีนะครับ ตำรวจฝรั่งเศสได้เปิดเผยว่าพบสาเหตุที่มิเชลชูมาเกอร์ประสบอุบัติเหตุจากการเล่นสกีจนบาดเจ็บสาหัสแล้วนะครับตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมุมหนึ่งสามารถระบุว่าชูมาเกอร์เล่นสกีออกนอกเส้นทางห่างไปประมาณ สามถึงหก เมตรนะครับก่อนจะสะดุดหินเสียหลักซึ่งถือเป็นการเล่นสกีออกนอกเส้นทางที่กำหนดส่วนอาการล่าสุดยังทรงตัวและไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ ไปดูแรลลี่กันนะครับการแข่งขันแรลลี่ดาก้าเข้าสู่วันที่สี่ตำแหน่งผู้นำเปลี่ยนมืออีกแล้วครับช่วงที่สี่ใช้เส้นทางจากซานฮวนไปยังชิลิชิโตในประเทศอาร์เจนตินาระยะทางหกร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรในประเภทรถยนต์นะครับคาร์ลอสแซนจากสเปนคว้าแชมป์ stage นี้ด้วยเวลา ห้าชั่วโมง ยี่สิบ นาที สามสิบสอง วินาทีแซงนานี่โรมาขึ้นนำเวลารวมแล้วนะครับส่วนประเภทจักรยานยนต์แชมป์ช่วงเป็นของฮวนเปเดโรกาเซียแต่ผู้นำเวลารวมหลังจากจบสี่ช่วงนั้นยังเป็นของฮวนบาเรดาบอตนะครับ ไปดูผลงานของนักกีฬาไทยกันบ้างนะครับไปเริ่มกันที่แบดมินตันโคเรียนโอเพ่นรายการแรกของปี สองพันสิบสี่ เมื่อช่วงเช้าเป็นการแข่งขันในรอบที่สองนะครับเจอศึกหนักกันหลายคนนะครับคู่ผสมนิติพลพวงพั่วเพชรจับคู่กับพุทธิตาสุภจิรกุลแพ้คู่มือวางอันดับสามจากอังกฤษไปสองเกมรวดหญิงเดี่ยวน้องแนทนิชาออนจินดาพลก็แพ้ไทยซื่อหญิงมือวางอันดับหกของรายการจากไต้หวันสองเกมรวดตกรอบสองไปแล้วนะครับส่วนช่วงบ่ายจะเป็นคิวของน้องเมรัชนกอินทนนท์จะพบกับคู่แข่งจากสเปนนะครับในหญิงเดี่ยวรอบสองและบุญศักดิ์พลชนะก็จะพบกับนักแบดมินตันจากอินโดนีเซียข้ามไปดูการแข่งขัน กีฬาแห่งชาติสุพรรณบุรีเกมนะครับเมื่อช่วงเช้ามีการชิงชัยคาราเตโดสองเหรียญทองในประเภทต่อสู้ทีมชายและหญิงสุพรรณเจ้าภาพสามารถคว้าเหรียญประเภททีมหญิงนะครับเอาชนะนครสวรรค์ไปสองคู่รวดส่วนทีมชายนั้นพลิกล็อกครับกระบี่เอาชนะสุพรรณบุรีไปสามต่อสองคู่ก็ได้เหรียญทองไปนะครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของกรณีอเนกก้านวงนักฟุตบอลที่ไปผลักอกผู้ตัดสินโดนใบแดงไล่ออกจากสนามในเกมฟุตบอลรอบแรกนัดสุดท้ายเมื่อวานนี้ระหว่างเพชรบุรีพบกับนนทบุรีค่ำวานนี้นะครับเหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวานนี้ล่าสุดนายเอกชัยถนัดเดินข่าวผู้ควบคุมผู้ตัดสินและตัวแทนสมาคมฟุตบอลเปิดเผยว่าจากที่ได้ดูรายงานผู้ตัดสินนั้นผู้เล่นคนนี้ปฏิเสธคำตัดสินและผลักอกรวมทั้งบีบคอทำร้ายผู้ตัดสินและกล่าววาจาหยาบคายกับผู้ตัดสินด้วยนะครับตนเองจะรายงานถึงประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลกีฬาแห่งชาติซึ่งจะมีผลถึงการพิจารณามารยาทจากสมาคมฟุตบอลด้วยอาจจะมีการพิจารณาห้ามเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลรายการที่สมาคมรับรองตลอดชีวิตก็ได้นะครับ มาดูเรื่องราวของอาเซียนพาราเกมนะครับกีฬาคนพิการของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมียนมาหลังจากจัดซีเกมจบสัปดาห์หน้าก็จะเปิดฉากแข่งขันอาเซียนพาราเกมกันแล้วนะครับวันนี้คุณกันมีรายงานความพร้อมของการแข่งขันครับ
ปิดฉากการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศเมียนมา นับเป็นสัญญาณการเริ่มต้นการแข่งขันกีฬาคนพิการอาเซียนพาราเกมครั้งที่ เจ็ด โดยเจ้าภาพจัดให้มีการแข่งขันในวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ มกราคมนี้ ที่เมืองหลวงใหม่อย่างเนปิดอร์ เจ้าภาพเมียนมายังคงเลือกใช้สีธงชาติเมียนมาอย่างสีเขียวเหลืองและแดงเป็นสีประกอบโลโก้การแข่งขัน นอกจากนั้นยังใช้สโลแกนเดียวกับการแข่งขันกีฬาซีเกมคือ Green Clean และ Friendship เพื่อให้อาเซียนพาราเกมครั้งนี้สร้างมิตรภาพที่ดีระหว่างกันในภูมิภาคอาเซียน สำหรับมาสคอตหรือสัตว์นำโชคในการแข่งขัน เจ้าภาพยังคงเลือกใช้นกฮูกเหมือนกับซีเกม เพราะเชื่อว่าเป็นสัตว์นำโชค และตั้งชื่อให้ว่าโกซีเวียต โดยมือขวาของเจ้านกฮูกยังถือคบเพลิงด้วย อาเซียนพาราเกมครั้งนี้มีการชิงชัยใน สิบสอง ชนิดกีฬา ไทยเราส่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่รวม สามร้อยยี่สิบสาม คนเข้าร่วมชิงชัยการแข่งขัน เพื่อเป้าหมาย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญทอง รักษาเจ้าเหรียญทองสมัยที่ หก ให้ได้
ช่วงหน้ากลับมาติดตามโต๊ะข่าวบันเทิงครับ สวัสดีครับ